พี่น้องอย่าท้อนะครับพี่น้องอีหม่านเราวันนี้อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเพิ่มขึ้นได้ และมันก็ลดลงได้ ดังนั้นพี่น้องซอฮาบะห์เวลาอีหม่านขึ้นมา เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ มีแม่คนหนึ่ง เดินมาหานบีนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร้องไห้นางร้องไห้มา นางร้องไห้มาพี่น้อง แล้วมาหารอซูลพี่น้องลองนึกสภาพคนเป็นแม่ มาหานบีร้องไห้มาเลยนะครับ ยารอซูลลอฮ์ อัคบิรนีอานิลฮาริซะ ช่วยบอกฉันหน่อยฮาริซะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ใครคือฮาริซะ ฮาริซะเป็นลูกฉันยารอซูลลอฮ์ เขาโดนธนูที่พลัดลงมาจากสงครามบาดัร และเขาเสียชีวิตลงยารอซูลลอฮ์ ลูกฉันตายยารอซูลลอฮ์ ฮาริซะนี่ยังเด็กพี่น้อง คือไม่ได้เด็กมาก เยาวชนแต่เป็นอยู่หน่วยสังเกตการณ์ไม่ได้ออกสนามบาดัรด้วย ในขณะอยู่หน่วยสังเกตการณ์พี่น้องลูกธนูมันพุ่งและปักตัวฮาริซะเด็กหนุ่มคนนี้เสียชีวิตแม่มาหานบีร้องไห้บอกยารอซูลลอฮ์บอกฉันหน่อยลูกชายฉันฮาริซะเป็นยังไง ถ้าท่านบอกว่าฮาริซะเข้านรก ฉันจะร้องไห้ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่บนดุนยา ฉันจะไม่หยุดร้องจนกว่าฉันจะตาย แต่ถ้าท่านบอกว่าฮาริซะอยู่สวรรค์ ฉันจะไม่ร้องเลยยารอซูลลอฮ์ พี่น้องนบีไม่พูดเรื่องสวรรค์นรกด้วยอารมณ์ รอซูลพูดอย่างนั้นบอกว่าไม่ใช่อยู่สวรรค์นะ แต่เขาอยู่ในบรรดาสวนสวรรค์ต่างๆต่างหาก แม่ชายหญิงแก่คนนี้พี่น้องพอได้ยินอย่างนั้น บัคบัคยาฮาริซะ ถ้าภาษาบ้านเรามันต้องอย่างนั้นลูกฮาริซะ ทำไมแม่ยอมสละลูกแล้วยิ้มได้พี่น้อง เพราะมั่นใจว่าลูกเขาได้สวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขามั่นใจนี่คืออีมานของซอฮาบียะห์ อุมมุอัยมัน อีมานของนางหญิงผิวดำพี่น้องไม่มีความสวยไม่มีความรวย ไม่มีอะไรเลยแต่เป็นผู้หญิงที่นบีบอกว่าอุมมีบะดะอุมมีเป็นแม่ฉันหลังจากแม่ฉัน อุมมุอัยมันได้รับเกียรติอะไรพี่น้องที่รักวันฮิจเราะห์ อุมมุไอมันเดินทางจากมักกะสู่มะดีนะห์เพียงคนเดียวไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย เดินไประหว่างทะเลทรายพี่น้องสลบ ด้วยความหิวน้ำแต่ไปถึงมะดีนะห์จนได้นบีเคยพูดยกย่องอุมมุไอมันว่าอะไรพี่น้อง มันซัรรหูอายะตะซาวะจะอิมรอะตันมินอะฮลิลญันนะห์ ใครอยากจะมีความสุขในการแต่งงานกับหญิงชาวสวรรค์นะฟัลยะตะซาวะจอุมมุไอมันจงแต่งกับอุมมุไอมัน พี่น้อง เซดบินฮาริซะห์ยกมือขึ้นฉันแต่งเองยารอซูลุลลอฮ์แต่งได้ลูกเป็นใครอะพี่น้องอุซามะห์บินซัยด์ พ่อเป็นนักรบแม่เป็นหญิงผู้เสียสละลูกเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งอิสลามกองทัพสุดท้ายที่นบีตั้งก่อนนบีจะลาโลกนี้ไป นี่คืออีหม่านของนาง ท่านหญิงอาเซีย ความศรัทธานางที่มีต่ออัลลอฮ์พี่น้อง เมียฟิรภรรยาฟิรอูนนะพี่น้อง รับอิสลาม ฟิรอูนพอรู้ว่าภรรยารับอิสลามพี่น้อง ขึงพืชกลางทะเลทราย3 วัน 3 คืน อาเซียเคยมีคนใช้ อาเซียเคยอยู่ในวังมีน้ำไหลหลายสายไหลผ่าน อาเซียเคยมีอาหารกินหมด วันนี้อาเซียอยู่โดนขึงที่ทะเลทรายพี่น้อง ฟิรอูนถามทุกวันอาเซียกลับไหม อาเซียกลับไหมไม่3 วันติดๆพี่น้องกลางคืนและกลางวันสุดท้ายดุอาต่ออัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ ให้ฉันเถอะยาอัลลอฮ์บัยตันฟิลญันนะห์ ให้บ้านในสวรรค์แก่อาเซียด้วย พี่น้องที่รักอัลลอฮ์ปกป้องท่านหญิงอาเซีย วันสุดท้ายเมื่อครบ3 วันพี่น้อง ฟิรอูนให้พวกของเขาเอาก้อนหินโยนลงมาที่หัวอาเซีย ในการฆ่านาง หินก้อนใหญ่มาก เมื่อหินลงมาพี่น้องอัลลอฮ์ปกป้องคนอีมานวิญญาณอาเซียหลุด ก่อนที่หินจะกระทบศีรษะของนาง แล้วนางก็ได้บ้านในสวรรค์ของอัลลอฮ์ นางยอมได้ยังไงพี่น้องนางมั่นใจนี่คืออีมานของคนที่ซอและห์ เมื่ออีมานท่านสมบูรณ์ท่านไม่ต้องห่วงอัลลอฮ์จะยกเกียรติท่านพี่น้อง วันนี้อย่าไปหวังยศตำแหน่งดุนยาพี่น้องที่รักเอ้ย เป็นสารวัตรก็มีเกษียณ เป็นรัฐมนตรีก็มีวันเขาไล่ เก่งยังไงถ้าพวกหมดก็เข้าคุก วันนี้พี่น้องอยู่กับผมยังไงพี่น้องเป็นอย่างนั้นตำแหน่งดุนยาวันหนึ่งจบทุกรายพี่น้อง เดินไปไหนคนยกมือไหว้วันหนึ่งเกษียณพี่น้องเข้าไปสัมมนาเขายกแก้วกระดาษให้กินนะครับ จริงไหมตอนเราเป็นตำแหน่งสูงๆกับบางนาเอ้ยเข้าไป ยกแก้วขอโทษนะครับอย่างกับแก้วหลุยน้ำเปล่าเอง แก้วนี่เครื่องลายคามนะพี่น้อง วันหนึ่งเกษียณออกจากตำแหน่งเป็นลุงคนหนึ่งอะไรอยู่บ้านกินเงินบำนาญบำเหน็จกลับมาห้องประชุมอีกครั้งเขาบอกลุงจะเอาน้ำไปทางนู้นเลยนะครับแก้วกระดาษกาแฟซองเรียบร้อยกดเองเลย เอาทำไมอย่างนั้นน่ะเพราะคนมันเคารพกันตำแหน่งดุนยาใช่ไหม ตำแหน่งดุนยาคนยกไม่นานพี่น้องแต่ตำแหน่งอาคิเราะห์คนยกยันกิยามะห์ ทำไมคนยกเพราะอัลลอฮ์ยกเมื่ออัลลอฮ์ยกใครก็กดมันไม่ลง อัลมุอิซอัลลอฮ์คือผู้ยกเกียรติ แต่เราหาเกียรติอื่นจากอัลลอฮ์ใช่ไหม เรายอมทรยศอัลลอฮ์เพื่อได้เกียรติดุนยาสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราไม่ตออัตอัลลอฮ์เพื่อให้อัลลอฮ์ยกดารญาตเราสูงอะ ใครจะไปคิดพี่น้องชายหนุ่มเสเพลคนหนึ่ง แต่ชื่อของเขาถูกเอ่ยยันวันเกียรติ ชายหนุ่มแหลกเหลวคนหนึ่งเมื่อเอ่ยชื่อของเขาท่านต้องเอ่ยว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุ ชายหนุ่มเกเรคนหนึ่งกลับกลายเป็นว่ามายัดเขาอยู่ติดกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครจะคิดพี่น้องคนที่ถือมีดจะฆ่านบีเป็นคนที่ อัลลอฮ์นบีรับรองเป็นหนึ่งในมุบัชชิรินบินญันนะห์ หนึ่งใน10ชาวสวรรค์อุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ไม่มีใครคิดแต่อัลลอฮ์ยกใครกดไม่ลง อุมัรไม่เคยยึดติดกับสิ่งที่มีอยู่ที่ตัวพี่น้องเนื่องจากอีมานของเขา เข้าปาเลสไตน์อะพี่น้อง ใส่เสื้อขาดปะอย่างเงี้ย เข้าไปในเมืองคนดูอุมัรหมดเลยพี่น้องอบูอุบัยดะห์บินญะเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกอามีรุลมุมินีนเปลี่ยนเสื้อเถอะท่านอบูอุบัยดะห์เป็นใครอะพี่น้องเป็นชาวสวรรค์เหมือนกัน1 ใน 10ชาวสวรรค์เขาคุยกันนะอุมัรเปลี่ยนชุดเถอะท่าน เปลี่ยนอุมัรบอกถ้าคนพูดไม่ใช่ท่านนะอบูอุบัยดะห์ เรียบร้อย อุมัรตบโดนแน่ๆพี่น้อง นะฮนูเราเป็นกลุ่มชนที่อะไรอบูอุบัยดะห์ อะอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลาม อัลลอฮ์ยกเกียรติเราด้วยอิสลาม ถ้าเราหาเกียรติอื่นจากอิสลามอัลลอฮ์จะให้เราต่ำขึ้นอีกพี่น้อง นี่คืออีมานซอฮาบะห์ อีมานของเราวันนี้พี่น้องพยายามกับอีมานแล้วอัลลอฮ์จะยกท่านสูง พยายามกับอีมานแล้วอัลลอฮ์จะยกท่านยิ่งใหญ่ อินชาอัลลอฮ์ อดีตพี่น้องสตรีคนหนึ่งนะ ไม่ได้เป็นอิสลาม แต่งตัวรัดแต่งตัวแบบเขาเลยนะ แต่งตัวแบบไม่ใช่มุสลิมเพราะเขาก็ไม่ใช่มุสลิมมาอยู่แล้ว วันหนึ่งรับอิสลามพี่น้อง เขาแต่งใส่ฮิญาบ คนบอกอัลลอฮ์เข้าอิสลามแล้วเคร่งเลย รู้ไหมผู้หญิงคนนี้ตอบยังไงพี่น้อง ฟังเอาไว้อะนะ เขาตอบว่า หนูไม่ได้เคร่งค่ะ แต่หนูไม่อยากทำเล่นๆกับศาสนา โอ้โห ขอโทษนะบัง ถ้า ตัวข้าพเจ้า เป็นมุสลิม และผมไม่ได้ใส่ฮิญาบ อยากจะหัวมุดลงดินแล้วหายไปเลยพี่น้อง ถ้าผมเป็นผู้หญิงและผมไม่ได้ใส่ฮิญาบเจอคำตอบของมุอัลลัฟคนนี้ไปว่าไม่ได้เคร่งค่ะแต่ไม่อยากทำเล่นๆกับศาสนาผมโดดคลองแสนแสบแล้ว อายไหม เขาเข้าอิสลามใหม่ๆแต่ยังภูมิใจในฮิญาบเราเป็นมุสลิมตั้งแต่เกิดใส่ไม่รู้สึกอะไรเลย พี่น้องฮิญาบคือผ้าผืนเดียวแค่นั้นเอง แต่ความภูมิใจมันต่างเวลาคนใส่เนียดแรก ใส่แบบอาดาปกติทั่วไปหรือใส่บนความภาคภูมิใจพี่น้องที่ไร พี่น้องเราบางท่านบอกอัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์ภรรยาผมใส่ผ้าฮิญาบเวลาไปเดินห้างเดินอะไรโอ้ขอโทษมันก็พูดแบบวัยรุ่นนะโคตรสะใจเลยอาจารย์ สะใจอะไรของมันวะ สังคมมันใส่สายเดียวมันใส่มินิสเกิร์ตมันใน สั้นหมดเลยมีอะไรไปใส่ผ้าคลุมฮิญาบเดินในสังคมแบบนั้นโอ้รู้สึก มันสุดยอดบอกอัลฮัมดุลิลละห์ สุดยอดในถูกที่อย่าลืมนะครับ เวอร์ซาเม่ แบรนด์เนมชื่อดังเวอร์ซาเม่นะ ยี่ห้อเวอร์ซาเม่ มีรุ่น limited ไปน้องบางทีออกมา ทำ25 ชิ้นขายชิ้นละเป็น10 ล้าน ผมถามมะหน่อยนะเกิดมามีกระเป๋าเวอร์ซาเม่ รุ่น limited edition ผลิต15 ใบในโลกปรากฏว่าท่านได้มา1 ใบ ท่านถือเวอร์ซาเม่อันนี้นะ ท่านจะ ขอโทษนะครับเสียบไปในถุงก๊อบแก๊บแล้วเดินห้างหรือว่าจะถือออกมาข้างนอกใส่ยังไงฮะ ได้ของระดับนี้ไม่มีเก็บสักรายจริงหรือไม่ เราใส่เวิร์ดแจ็คในตำนานนะพี่น้องแต่ก่อนคู่ละไม่กี่พันเดี๋ยวนี้เป็นแสน ตอนนี้ถ้าขาดหมดนะพี่น้องผมก็จะใส่อย่างภาคภูมิใจ นี่แค่เป็นแสนพี่น้อง Limited Edition ไม่รู้กี่ล้าน เวลาเดินทุกคนจะถืออย่างภูมิใจนั่นออกแบบโดยมัคลุกสร้างโดยมัคลุกทำจากมัคลุกให้กับมัคลุกแล้วก็หลอกกับมัคลุก ฮิญาบ สิ่งที่ถูกสร้างและคำสั่งจากอัลคอลิกจากอัลลอฮ์ ท่านใส่แล้วไม่ภูมิใจได้ยังไง อาภรณ์เดียวในโลกที่ไม่มีวันตกเทรน นั่นคืออาภรณ์ในอิสลาม ในสมัยซอฮาบะห์นะครับพี่น้อง คนคนหนึ่งแบกแม่เอาไว้ แม่จะตะวาฟแบกแม่ แม่จะไปไหนแบกแม่ ถามซอฮาบะห์ว่า ฉันแบกแม่คิดมัดช่วยเหลือแม่ทุกอย่างขนาดนี้ ฉันตอบแทนบุญคุณแม่ได้หรือยัง ดีมากนะครับพี่น้อง ใครไม่เคยโดนแบกแม่เนี่ย ผมจะช่วยมะเข็นรถไปรอบเดียวตะวับ ไข้ขึ้นเลย นั่นเข็นรถนะมาเนี่ยแล้วรอบบนเนี่ยพี่น้องเกือบ6 7 5 6 โลมั้ง7 รอบ ไข้ขึ้นเลยซอฮาบะห์นี่แบกแม่นะครับพี่น้องคนในยุคสมัยนั้นมาถามซอฮาบะห์ชายคนนี้แบกแม่บนหลัง จะไปไหนช่วยเหลือทดแทนแม่ได้หรือยังบุญคุณที่เขาเลี้ยงดูเขาเติบโตจนฉันมาวันนี้ ซอฮาบะห์กล่าวว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ยถือว่าประเสริฐมาก พี่น้องดูนะครับลูกคนหนึ่งยอมช่วยเหลือแม่เอาแบกขึ้นหลังเนี่ย ดีมากๆแต่ เจ้ายังไม่สามารถตอบแทนบุญคุณแม่เจ้าได้ที่เจ้าแบกแม่ขึ้นหลังมาทั้งหมดไม่สามารถทดแทนแม่ช่วงระยะเวลาแค่แม่เจ็บท้องจนคลอดเจ้าทำขนาดนี้ยังทดกันไม่ได้เลย ยังไม่นับตอนให้นม ยังไม่นับตอนลูกไข้ ยังไม่นับตอนลูกกว่าจะโตขึ้นมาพี่น้อง ยังไม่นับตอนลูกเหนื่อยลูกร้องไห้ยังไม่นับแค่เราเจ็บท้องเวลาจะคลอด ยังไม่นับตอนอุ้มท้องนะครับพี่น้อง เจ็บท้องคลอด9 เดือนหรือ10 เดือนเนี่ยพี่น้องช่วงระยะเวลา บางทีเราเจ็บเนี่ยเจ็บปุ๊บคลอดเลย เจ็บก่อน2 วันบ้างไม่ถึง3 วันไม่ถึง5ไม่ถึง1 เดือนในการเจ็บท้องคลอด ขนาดเวลาระยะเวลานิดเดียวลูกยังทดแทนบุญคุณแม่ไม่ได้ ดังนั้นต่อให้ทั้งชีวิตลูกเขาก็ไม่สามารถตอบแทนบุญคุณแม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่นิดเดียว เลยบอกอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จึงให้บ่าวของอัลลอฮ์นั้นวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะทำดีกับเขา ลูกที่ดี ลูกที่ซอเลห์อันดับแรกเขาต้องดีกับแม่พ่อ คนนะครับพี่น้องถ้าเลวกับพ่อแม่แต่ดีกับคนอื่น มันดีไม่อิคลาส กับคนอื่นดีทั้งหมดแต่เนรคุณกับพ่อแม่แสดงว่ามันดีไม่จริง พ่อแม่ให้นมให้อาหารให้เงินมาตลอดนะพี่น้องแต่คนอื่นไม่เคยให้อะไรเลยเราทำดีเรานอบน้อมเราเชื่อฟังในขณะที่เราเนรคุณพ่อแม่พี่น้องเอาอะไรการันตีว่าคนนี้คือคนดีเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่อัลลอฮ์ใช้ให้ดีด้วยโดยไม่มีข้อแม้คือพ่อแม่ต่อให้พ่อแม่เป็นกาเฟรท่านก็ต้องดีด้วย ท่านก็ต้องดีด้วยลูกซอแลพี่น้องครับตระหนักตรงนี้ว่าวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะทำดี อะไรคือทำดีมั่งทั้งหมดที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ท่านทำแต่ครับ